ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสวยๆงามๆนิดนึงนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ มีคนถามอีฉันว่าตอนที่อีฉันไลฟ์เนี่ยอีฉันใช้เครื่องหนีบผมของอะไร เพราะว่าเวลาไลฟ์อีฉันก็จะหนีบผมไปด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาบอกต่อเครื่องหนีบผมที่อีฉันใช้อยู่ตอนนี้นะคะ โดยที่ไม่มีสปอนเซอร์ นั่นก็คือนี่ KINUJO นะคะ เครื่องนี้เนี่ยก็เอ่อเป็นเครื่องคู่ใจของอีฉันเลยนะคะ เนื่องจากว่าเบาแล้วก็พกพาไปไหนสะดวกนะคะ แล้วก็ทนทานด้วยนะคะทุกคน เครื่องนี้ตอนแรกเนี่ยไปเจอของจริงที่ญี่ปุ่นมา แล้วก็ไปลองจับดูนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องโดนแล้วล่ะ แต่ว่าณตอนนั้นนะไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่า ไอ้ตรงหัวปลั๊กอะ ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นอะมันจะเป็นแบบแบนๆนะคะ มันจะไม่ได้เป็นแบบกลมๆเหมือนบ้านเราแบบนี้ ทีนี้อีฉันก็เช็คแล้วว่ามันมีขายที่ไทยด้วยนะคะ ก็เลยโอเค จะกลับมาซื้อที่ไทย แล้วก็ซื้อมาแล้วสำหรับเครื่องนี้นะคะ จริงๆรุ่นนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกก่อนนะ มันชื่อรุ่นว่า ดี เอส หนึ่งร้อย บี เค นะคะ ก็คือ บี เค สีดำนั่นเอง รุ่นนี้มันมีสองสี มีสีขาวกับสีดำ ส่วนตัวดิฉันอะเลือกสีดำมา พอรู้สึกว่าเท่ๆคูลๆอย่างดิฉันก็ต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะคะทุกคน เอ่อสำหรับตัวเครื่องนี้มันเบามาก อย่างที่บอกคือเวลาที่ดิฉันไปไหนมาไหนเนี่ยมันพกพาสะดวกนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เขาทำได้ทั้งแบบหนีบตรงนะคะ แล้วก็แบบม้วนด้วย ลืมบอกสภาพผมตอนนี้ของดิฉันหลังจากเป่าแห้งแล้วนะคะ มันก็จะเป็นทรงเดียวกับแฮกริดในแฮร์รี่พอตเตอร์แบบนี้นะคะ ซึ่งอีฉันจะไม่ค่อยออกไปข้างนอกด้วยสภาพผมแบบนี้เท่าไหร่นะคะ ก็จะพยายามหนีบตรงออกไปนะคะทุกคน ด้วยทรงผมที่ตัดมานะคะ มันเป็นฮิเมคัต รู้สึกว่าในความรู้สึกของตัวเองอะ่ะ มันต้องเป็นแบบผมแบบตรงๆนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหนีบผมนะคะทุกคน แล้วก็ไอ้ตัวเครื่องเนี้ย มันจะมีแผ่นตรงเนี้ย เขาทำมาจากเพลทที่แบบว่าไม่ทำลายเส้นผมมากนะคะทุกคน มันก็จะไม่กินเส้นผมเวลาที่เราหนีบ ซึ่งอันนี้คือเลิศ เมื่อกี้ที่ฉันจับไปเนี่ยคือตัวเครื่องมันไม่ร้อนนะ คือถ้าร้อนเนี่ยห้ามจับเด็ดขาดเลยนะคุณ อย่าตีมือมือพองนะไม่ได้นะ คือถ้าอย่างเงี้ยก็คือเราจับได้นะคะ โอเค ทีเนี้ยตัวเครื่องมันมีอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวฉันให้ดูกล่อง กล่องคือน่ารักมาก อันนี้ยังเก็บไว้แต่สภาพมันจะแบบว่าเยินๆนิดนึงนะ นี่ อันนี้คือกล่องที่ใส่ตัวเครื่องมานะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ก็จะเขียนเป็น KINUJO เอ่อ Worldwide Model แล้วก็ Black นะคะ ก็เป็นสีดำ เอ่อ ตรงข้างๆกล่องก็จะเป็นรายละเอียดของเครื่องนะคะ นะเดี๋ยวฉันต้องปิด คิว อาร์ code ตรงนี้ไว้ก่อน เออ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ มันก็จะมีซองที่ใส่ เครื่องมานะคะ เป็นซองแบบนี้ คือที่มันยังอยู่เพราะมันอยู่ในกล่องนะคะ รวมไปถึงนี่นะคะ สำคัญมาก คู่มือในการใช้งานนะคะ ก็เป็นภาษาไทย เพราะว่าเราซื้อที่ประเทศไทยนะคะทุกคน ก็ไทยล้วนนะคะ อ่านได้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย เขาจะมีสิ่งนี้มาด้วย มันจะเป็นแบบนี้ มันคือ ปลอกซิลิโคน นะคะ เวลาที่แบบเราใช้งานเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เก็บมัน แล้วก็พกพาได้นะคะ เก็บรวบรึบ ไปไหนก็ไปกันนะคะ ทุกคน อ่านอกจากนี้นะคะ อย่างที่บอกไป ไอ้ตัวแผ่นความร้อนเนี่ย เขาทำมาจากเพลท ที่แบบจะรักษาเส้นผมของเรานะคะ ทุกคน คือแบบไม่ได้ทำลายเส้นผมมากนะคะ ทุกคน นอกจากนี้เนี่ย ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ สีคือแบบสี ตัวเครื่องสีดำนะคะ ตัดด้วยแบบสีทองแบบนี้มันเท่ว่ะ มันดูแบบ ฮาเลอค่ามากนะคะ ฮารุฮารามากนะคะ ทุกคน ก็คุณจะเปิดจะปิดก็คือปุ่มนี้เลยนะคะ กดค้างไว้นิดนึงจะได้ยินเสียงติ๊ดนะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมานะคะ เป็นไฟอุณหภูมิ แล้วก็คุณสามารถเลือกอุณหภูมิได้ทั้งหมดเนี่ย ห้า อุณหภูมิด้วยกัน แต่ว่าเขาจะเซต default มาที่ เอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสก่อนนะคะ แล้วคุณก็ปรับได้เรื่อยๆ ปั๊บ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  กดตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวอีฉันจะเปิดเครื่องให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะคะ อ่า นอกจากนี้ก็มาตรงนี้ สายไฟหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะบางทีเราต้องแบบ เฮ้ย อื้อ เอ๊ะ อื้อ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้เลย ยังไงก็ได้ ทำไปนะคะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นอีก บางคนไปเจอเครื่องหนีบผมที่แบบ พอจะมาหนีบฝั่งนี้ใช่ปะ เสียบปลั๊ก ฝั่งซ้าย แต่จะหนีบฝั่งขวา แล้วแบบว่า เฮ้ย ไม่ได้ว่าต้องขยับตัวเข้าไปหา ปลั๊กไฟนะคะ เพราะว่าสายไฟมันสั้น เครื่องนี้คุณไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าสายไฟยาวแบบ สองเมตร จุกๆไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เขามีแบบสายรัดเก็บสายไฟมาให้ด้วย เนี่ย เพื่อความเรียบร้อยนะคะ คุณก็พันอะไรของคุณได้เลย นะคะ แล้วก็มีป้ายความเสี่ยงไฟฟ้าช็อต รวมไปถึงอย่างที่บอกปลั๊กแบบนี้ก็คือใช้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่า เวลาเสียบไปแล้วเนี่ย มันจะมีเสียงติ๊ดอะไรอย่างที่ฉันบอกบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาหนีบให้ดูด้วย เดี๋ยวฉันจะเปิดเครื่องนะคะ เดี๋ยวคุณฟังนะ มันจะมีเสียงติ๊ด อ่ะ แล้วมันก็จะมีไฟอุณหภูมิ แวบๆขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ติ๊ดอีกรอบหนึ่ง มันก็จะระบุแล้วว่า เนี่ย ตอนนี้อุณหภูมิมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะ มันจะเซต default ทีนี้เราจะเปลี่ยนความ เพิ่มลดอุณหภูมิก็กดได้ตรงปุ่มนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเครื่องร้อนเร็วนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้งานภายใน หกสิบ นาที เครื่องมันจะปิดไปเองนะ พอเราจะใช้งานใหม่เราก็มาเปิดปุ่มนี้ใหม่นะคะ ก็เป็นการแบบว่าดีอะ คือบางทีเราไปข้างนอกแล้วรีบใช่ปะ เปิดเครื่องอะไรแบบหนีบผมอะไรเสร็จแล้ว แล้วแบบลืมถอดปลั๊กอย่างเงี้ย ลืมปิดเครื่อง มันก็จะดับให้เองเลย แต่ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะ คือควรที่จะปิดเครื่องถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ จะได้แบบไม่เกิดอันตรายเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มหนีบผมกันเลยค่ะทุกคน คุณเห็นปะ มันจะชี้ฟู มันคือ hair grid นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการแบบแบ่งช่อผมกันก่อนละกันนะคะทุกคน คิดว่าเรื่องหนีบผมเนี่ยหลายคนน่าจะทำกันเป็นอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าแค่จะแสดงให้เห็นเฉยๆนะคะว่าเออเครื่องนี้มันก็สำหรับอีฉันนะมันโอเคดีนะ เนี่ยมันเริ่มร้อนละ อีฉันจะใช้เป็น สองร้อยยี่สิบ ไปเลย ความร้อนสูงสุด ความร้อนต่ำสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ จะเป็นอุณหภูมิที่เขาจะเซตเป็นเอ่อค่า default เอาไว้เลยนะคะ แล้วก็คุณมาสามารถแบบปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ โดยอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะคะทุกคน อืม เนี่ย คือเท่าที่ฉันอ่านคำโปรยมาเนี่ย เขาบอกว่ามันจะแบบว่า ไม่ได้ทำให้ผมเราแห้งเสียขนาดนั้นอะโดยส่วนตัวก็คือชอบนะ เนี่ย คุณดูดิ มันก็จะประมาณนี้นะคะ มันจะแบบผมมันก็จะเงาเงาด้วยแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เออ ประมาณนี้นะคะ แต่ที่รู้คือมัน มันร้อนแล้วมันก็ เอ่อ ลดอาการชี้ฟูของผมอีฉันได้นะคะ จาก hair grid เนี่ย อีฉันก็จะกลายเป็นสเนป ผมก็จะตรงสลวยสวยเก๋เหมือนสเนปเลย บอกเลย คุณรอดูได้เลย <laughs> คือรุ่นเนี้ย จริงๆ อย่างที่บอกมันมีสองสีนะ มันมีสีขาวด้วยนะคะ สีขาวก็ดูดีนะ คือดูสะอาดสะอ้านดีนะคะทุกคน แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบ เห็นแล้วแบบรู้สึกสีดำสวยกว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะคะ ก็เลยหยิบเป็นสีดำมา แล้วก็ เอ่อ จะบอกว่าเวลาที่คุณซื้อมาเขาจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนด้วยนะ เป็น คิว อาร์ code เพื่อลงทะเบียนสินค้านะคะทุกคน เวลาที่เครื่องมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถแบบแจ้งไปที่ร้านได้ แต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะว่า เออ ถ้าเป็นเคสนี้ต้องอย่างนี้ ถ้าเป็นเคสนั้นต้องอย่างนั้น ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้เนี่ย มันจะอยู่ในคู่มือนะคะ เห็นไหม เริ่มละ เริ่มเป็นศาสตราจารย์สเนปละ ผมตรงสลวยสวยเก๋ เอ่อ เครื่องนี้ราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาท นะคะ ถามว่า ราคาโอเคไหม ส่วนตัวรู้สึกโอเค เพราะว่ารู้สึกว่าคุณภาพเลิศประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็หวีจัดทรงเสียหน่อย เท่านี้เลย ข้างหน้ากับข้างนี้ ไม่ได้หนีบ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นชัดเลย โอเค ข้างนี้ก็จะเป็นผมของศาสตราจารย์สเนปนะคะ เรียบตรงสลวยสวยเก๋ ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นทรงผมของแฮกริดนะคะ ก็จะมีความเป็นลอน เป็น curve อ่อนๆ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน สำหรับ KINUJO นะคะ นี่ ใช้เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ มีเสียงแบบนี้แล้วก็ไฟหายไปแล้วก็เอ่อเครื่องมันก็จะเย็นตัวลงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ถอดปลั๊กออกแล้วก็ เก็บด้วยซิลิโคนแบบนี้ มันเรียบร้อยมันง่ายมากนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะคะ ที่เอ่อช็อปของ KINUJO นะคะ ก็นี่